นะครับแล้วก็บัว
ระดับชั้นม หนึ่งม สอง ชายนะคะ ถ้าครูประกาศสีก็คือขอให้เป็น ทีมนักกีฬานะคะ เป็นตัวแทนนักกีฬา วิ่งมารับรางวัลนะคะ แล้วก็พี่แกนถ้าเป็นสีไหนประกาศสีไหนนะคะ พี่แกนก็นำป้ายแล้วก็ธงขย
จะขออนุญาตเริ่มต้นในการประกาศรางวัลในการแข่งขันกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงาน นะครับซึ่งสีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สอง ชายได้แก่สีเหลืองครับ ตัวแทนออกมาด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ
ตัวแทนสองคนนะคะ
ขึ้นได้เลยครับนักกีฬาขึ้นได้เลยนะครับ
อีกคนนึงมารับขนมด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องสลับกันถ่ายภาพ
ธงกับป้ายนะครับ
ธงกับป้ายมายืนให้
ธงขออยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ยกธงขึ้นสูงๆนะครับเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาก็ได้นะครับให้ธงพลิ้วนะครับ และขอประกาศรางวัลต่อไปนะครับสีที่รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชายระดับห้าม หกชายครับ ขออนุญาตทีมงานได้เคลียร์ผลการแข่งขันม สาม กับม สี่ นิดนึงนะครับอาจจะมีการเขียนผิดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับกีฬาฟุตบอลหญิงรวมนะครับสีที่รับรางวัลชนะเลิศได้แก่สีแดงครับ นักกีฬาเชิญได้เลยครับรับรางวัล ครับและผลต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับม สาม และม สี่ นะครับ สีที่รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะคะม สาม ม สี่ ชายได้แก่สีเหลืองครับ นักกีฬาออกรับรางวัลได้เลยนะครับ
ค่ะ
นักกีฬาออกมาให้ไวนะครับกระฉับกระเฉงนะครับ ชนะเลิศนะครับได้แก่สีน้ำเงินครับ
ชนะเลิศได้แก่สีเขียวค่ะ ค่ะขอขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสามสีจากรายการฟุตซอลด้วยนะครับ นะครับนักกีฬาถ้าขายาวเดินถึงมุมเวทีตรงไหนก้าวขึ้นเลยก็ได้นะครับโค้งคำนับท่านผู้รับผู้มอบรางวัลสักนิดนึงนะครับแล้วก้าวขึ้นบาสเกตบอล นะครับ เขาเขียนมาว่าห้าคูณห้าด้วยครับครูแพรเดี๋ยวต่อไปเราต้องไปดูนะว่ามันคืออะไรนะครับ แข่งกันห้าคน
ช่วยเราเยอะจริง เสียไปแล้ว
นะครับทั้งสี่รายการสีเหลืองได้ชนะเลิศไปแล้วทั้งสิ้นสามรายการเลยนะครับ สุดยอดมากๆรายการนี้ ตามมาด้วยนะครับรางวัลชนะเลิศสตรีทบาสประเภท
เจอครูแกน
ขอขอบคุณบาสเกตบอลและสตรีทบาส นักกีฬาเดินมาพิธีกรตกใจเลยนะครับเมื่อกี้
เขาสูงเกินไป โอ้โห เรียนแต่ละคน ยอมแพ้ครับพี่สูงเกินไป
และ
จริงๆขึ้นมาทำไมหรอก
ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นการแข่งขัน
สำหรับนะครับกีฬาเซปักตะกร้อมีทั้งสิ้นสี่รายการนะครับซึ่งรายการต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อ
เรามีความซื่อสัตย์พอ เราชนะคนละหนึ่งเซตเซตสามเขาได้สิบเอ็ด
นะคะจะขออนุญาตข้ามไปที่การแข่งขันกีฬาเปตองนะคะระดับชั้นม.ต้นประเภทชายนะคะสีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่สีเขียวค่ะ
และรายการต่อไปการแข่งขันกีฬาเปตองนะ
รายการต่อไปนะคะกีฬาเปตอง
กูยอมแล้ว กูน่าจะแพ้สีเขียวแล้วแหละ ดูจากทรง กูยอมตาย
เปตองนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาการร่วมครับการแข่งขันเปตองครับ และขออนุญาตประชา
ค่ะรายการต่อไปนะคะ
นะครับจะมีรายการทั้งหมดสี่รายการได้แก่รายการของเนื้อหานะครับรายการความพอเพียงรายการความพร้อมเพียงและรายการความสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะสำหรับรายการแรกนะคะสีที่มีการสื่อสารได้ตรงเนื้อหาตามธีมนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่สีเขียวค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับอุรัสราธานินสีเขียวนะคะได้รับรางวัลนะค การแสดงในหัวข้อสื่อสารในเนื้อหาได้ตรงประเด็นที่สุดนะคะ ทีมงานของสีเขียวมาได้เลยนะครับ
ไหนครูบอกว่าครูแพ้สีเขียวเอ้ยสีเหลืองครูไปแพ้สีเขียวไหม ตอนนี้ก็สีแดงเลย
ตกเป็นของ รายการความพร้อมเพรียงนะครับตกเป็นของโรสิตาอนันตรชัยสีแดงครับ
พร้อมเพรียงมากๆเลยนะคะดูจากการแสดงแต่ละชุดนะ
เราไม่แคร์ที่แคร์เลย
และรายการสุดท้ายสำหรับการแสดงในพิธีเปิดนะคะ รางวัลความคิดสร้างสรรค์ค่ะครูที
และแน่นอนครับรางวัลความคิดสร้างสรรค์นะคะประหนึ่งว่าได้ยกมหาสมุทรมาวางไว้ที่กลางสนามของเรานะคะตกเป็นของคามวารี
เราจะมีการรวมคะแนนดังนี้นะคะถ้าหากว่าได้รางวัลชนะเลิศนะคะจะได้สามคะแนนในประเภทกีฬานั้นนะคะ
สามคะแนนสำหรับ ชนะเลิศครูเฉลิมพันธ์ครับตบมือให้พิธีกรสองคนนี้ด้วยนะครับ รบกวนเตรียมรางวัลมอบให้ ซ้อมเสียงเด็กๆไว้ก่อนเชื่อ ให้กำลังใจเด็กดังๆหนึ่งครั้งก่อนครับ
และสีที่ได้รับคะแนนสูงสุดนะคะได้รับถ้วยรวมกีฬาได้แก่สี สี สีเหลืองค่ะ
ถ้วยรวมกีฬาตกเป็นของสีเหลืองไปนะคะในวันนี้ ตัวแทนขึ้นรับรางวัลได้เลยนะคะ
ที่สอง สองคะแนนและที่สาม หนึ่งคะแนนนะคะ
ฝนไม่ตกด้วยนะคะวันนี้ลุ้นมากๆเลยกลัวฝนตกตอนเดินขบวนสีเขียวครับ ใช่ไหมครับใช่บัวแต่เล่นกันอยู่สองคน ขอเสียงปรบมือให้กับสีเขียวนะคะคว้ารางวัลถ้วยรวมกรีฑาไปนะคะอย่างที่ครูแพรวได้แจ้งนะครับว่าไม่ว่าจะได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามจะมีคะแนนรวมนะคะแต่ว่าคะแนนรวมมันอาจจะเฉือนเพียงแค่ที่หนึ่งมาสองที่เนี่ยได้คะแนนเฉือนไปเลยนะคะเพราะคะแนนตามเป็นแต้มต่อห่างกันแค่คะแนนละหนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับ นะครับได้แก่ฝั่งของคุณครูครับ ฟุตบอลนะครับ
ขอเชิญคุณครูวัชรพงศ์สอนขึ้นรับรางวัลค่ะ
เชิญครูวัชรพงศ์วิ่งรับรางวัลนะครับ และรายการต่อไปนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลคู่พิเศษระหว่างครูและนัก และรายการสุดท้ายนะครับคู่พิเศษบาสเกตบอลระหว่างครูและนักเรียนนะคะผู้แพ้ครับ และในโอกาสนี้นะคะขอให้ทุกคนได้ขอปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนั่งตัวตรงครับลำดับท้ายที่สุด
นักกีฬาที่รักทุกคนครับ ตั้งแต่เช้านะผอ.ก็มาร่วมกิจกรรมกับลูกๆทุกคนและก็ได้สังเกตกิจกรรมมาโดยตลอด ขอชื่นชม คณะดำเนินการทุกๆคนและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมกีฬาภายในในครั้งที่ห้าสิบในครั้งนี้ ได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการนักเรียนทุกคนนั้นได้แสดงออกทางด้านกีฬาทางด้านการเป็นผู้นำการเป็นผู้ตามและก็ทักษะต่างๆตลอดจนตั้งแต่เช้า มีความสามัคคีในหมู่คณะของแต่ละสีได้อย่างดียิ่งนะครับโดยเฉพาะรางวัลที่ได้นั้นเป็นเครื่องการันตีให้นักเรียนทุกคน นักกีฬาทุกคนนั้นได้แข่งขันรู้จักแพ้รู้จักชนะและก็รู้จักกันให้อภัยกันตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ และความผิด นะตำรวจก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็มีใบเหลืองใบแดงถ้าเกิดนักกีฬาทำทักษะกีฬาตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เกิดประโยชน์สูงสุด มีจิตใจที่สมบูรณ์มีสุขภาพนักเรียนนั้นได้กิจกรรมได้ทำกิจกรรมนี้ตลอดไปและตลอดทุกๆปีนะครับก็ขอ ปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในครั้งที่ห้าสิบของโรงเรียนบางมุนาคภูมิวิทยาคมณบัดนี้ครับ